สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 12 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูลดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเอกวาดอร์อันดับที่ 4 เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเปรูอันดับที่ 10 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลาตี 4และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับอยู่ที่การทำผลงานเพื่อติดอันดับไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยทีมชาติเอกวาดอร์นั้นอยู่ในอันดับที่ 4 นะครับ โดยมีทีมชาติปารากวัยและทีมชาติอุรุกวัยทำคะแนนจี้ตามหลัง ส่วนทีมชาติเปรูนั้นอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง จำเป็นต้องเร่งทำผลงานอย่างหนัก หากหวังไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สถิติในการพบกัน 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 5 เกม มี 2 ประตู 7 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกม ทั้ง 2 ทีมทำประตูได้ทั้ง 2 ฝั่งไป 5 เกม เป็นทีมชาติเอกวาดอร์นะครับทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 และเมื่อลงทำการแข่งขันในบ้านของทีมชาติเอกวาดอร์ทั้งหมด 5 เกม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 2 เกม มี 2 ประตู 4 เกม ออกสกอร์สูงเต็มเวลาไปทั้ง 3 เกม มาดูผลงานส่วนตัวของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 เกมล่าสุดทีมชาติเอกวาดอร์มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตู 8 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 22 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 16 ประตู ส่วนทีมเยือนทีมชาติเปรูนะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 เกม มี 2 ประตู 6 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้เพียงแค่ 6 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 17 ประตู เจ้าบ้านทีมชาติเอกวาดอร์นะครับทำผลงานโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดย 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 2 โดย 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 8 เกม และนัดล่าสุดนั้นบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลมาด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ส่วนทีมเยือนทีมชาติเปรูนะครับมีผลงานที่ผ่านมาไม่ดี โดย 5 นัดล่าสุดนั้นเสมอ 1 แพ้ 4 โดย 10 เกมล่าสุดทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไปเพียงแค่ 4 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม และนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติโคลัมเบียไป 0 ประตูต่อ 3 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้ทีมชาติเอกวาดอร์เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นอยู่ในหน้าของบอลต่อ แต่ราคาพูลยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเอาชนะไปได้หรือไม่ โดยราคาในปัจจุบันกำลังไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อมากขึ้น ว่าราคาในปัจจุบัน จะมองเห็นความพยายามในเกมนี้ของบอลต่อนะครับ จะเปิดเกมบุกเพื่อ 3 คะแนนอีกด้วย ส่วนราคาในปัจจุบันจะไหลไปในทิศทางใด เรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมชาติเอกวาดอร์เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 1.02 ให้ทีมชาติเอกวาดอร์ จ่ายน้ำ 0.82 ให้ทีมชาติเปรู ราคาพูตอนเปิดถ้าทีมชาติเอกวาดอร์ชนะจ่าย 1.44 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.00 ถ้าทีมชาติเปรูชนะจ่าย 8.00 จากราคาเปิด 1.44 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 1.02 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาพู 1.44 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้นะครับ แต่ราคาในภาพรวมนั้นยังอยู่ในหน้าของบอลต่อ หมายความว่าราคาพูนั้นยังไม่ชัดเจนว่าบอลต่อจะเอาชนะเรทราคานี้ไปได้ เมื่อเราไปดูราคาการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคป 1.02 เจ้าก็ยังไม่ให้ความสำคัญกับบอลต่อเช่นกันนะครับ ที่จะยิงได้ถึง 2 ประตูอีกด้วย และเมื่อเราไปดูราคาพูเสมอเต็มเวลา 4.00 ก็เป็นการจ่ายที่น้อยเกินไปของบอลที่ต่อกันลูกควบลูกครึ่ง หมายความว่าเจ้ามองในเกมนี้นะครับจากราคาเปิดที่มีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันอีกด้วยนะครับนี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับยังคงให้ทีมชาติเอกวาดอร์ต่อที่ลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำลดลงนะครับเหลือเพียงแค่ 0.95 ให้ทีมชาติเอกวาดอร์จ่ายน้ำ 0.82 ให้ทีมชาติเปรู ราคาพูรอบนี้ถ้าทีมชาติเอกวาดอร์ชนะจ่าย 1.40 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.50 ถ้าทีมชาติเปรูชนะจ่าย 8.00 จากราคาพูปัจจุบันนะครับ 1.40 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.95 นั้น ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาไปได้เช่นเดิมครับ ราคาในปัจจุบันนะครับมีการขยับและไหลมาให้ความสำคัญกับบอลต่อ โดยราคาพูในปัจจุบันของบอลต่อนั้น 1.40 ก็ยังไม่ใช่ราคาที่บอลต่อนั้นจะเอาชนะเรทราคาไปได้เช่นเดิมนะครับ แต่ราคาพูเสมอปัจจุบันขยับไปในทิศทางที่เจ้าลดความสำคัญ ที่จะจบลงด้วยการเสมอกันนะครับ โดยตอนเปิดจ่าย 4.00 ปัจจุบันไหลไปที่ 4.50 และเมื่อเราไปดูการจ่ายน้ำของราคาแฮนดิแคปให้ทั้ง 2 ทีม เป็นการจ่ายน้ำที่ให้ความสำคัญพอๆกัน ตรงนี้หมายความว่าการลดความสำคัญของหน้าเสมอ และให้ความสำคัญเท่าๆกันของการจ่ายราคาน้ำแฮนดิแคปบ่งบอกว่าเจ้ามองความพยายามของบอลต่อมากขึ้นนะครับว่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่บอลรอง จึงปรับราคาพูชนะของบอลต่อลดลง และลดความสำคัญของหน้าเสมอลงเช่นกัน และเมื่อเราไปดูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมา 2 ลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.97 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.88 ให้ฝั่งต่ำ ปัจจุบันมีการขยับราคาขึ้นนะครับ เป็น 2 ลูกครึ่งควบ 3 ปัจจุบันจ่ายน้ำ 1.00 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.85 ให้ฝั่งต่ำ จากการไหลราคาสกอร์สูงที่แพงขึ้นสนับสนุนเหตุการณ์ที่เสืออิดได้วิเคราะห์มานะครับ ว่าเกมในวันนี้จะเป็นเกมที่เจ้าบ้านเปิดเกมบุกเข้าใส่ผู้มาเยือน โดยเจ้ายังคงมองว่าบอลต่อนั้นมีโอกาสที่จะสามารถทำประตูที่ 2 เพื่อเอาชนะเรทราคาไปได้ และการไหลราคาสกอร์สูงก็สนับสนุนให้บอลคู่นี้มีประตูที่ 2 เกิดขึ้นอีกด้วยนะครับ วันนี้ลุ้น 2 ประตูจากบอลต่อครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรกทีมชาติเอกวาดอร์ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ